Search ammo boxes เราจะต้องไปเปิดกล่องกระสุนจำนวนทั้งหมด ห้า กล่องที่ทรายปักที่นี่นะคะ ก็เพราะว่าที่นี่เนี่ยมันมีกล่องกระสุนใกล้กันเนี่ยจุดเดียว สามถึงสี่ กล่องเลยค่ะ แต่จริงๆก็เป็นที่อื่นก็ได้นะคะ เพราะว่าที่อื่นมันก็สามารถหาใกล้ๆกัน ห้า กล่องได้เลย ตรงนี้เนี่ยบางตามันจะมีอยู่ สี่ กล่อง พอเพื่อนๆเปิดตรงนี้แล้วใช่ไหมคะ ก็อาจจะเดินเข้าไปหาที่บ้านใหญ่ หรือว่าจะเป็นโซนโรงงาน หรือว่าโซนริมน้ำที่มี character ที่ชื่อว่าน้องจูสอยู่นั่นเอง Support ทรายได้ง่ายๆ โดยการไปที่ Item Shop จากนั้นกดที่ขวาล่างตรง Support a Creator กดแล้วก็พิมพ์ Beauty and the Bed ที่เป็น Creator Code ของทรายนะคะ จากนั้นกด Accept พอกด Accept แล้วมันก็จะบอกว่ากำลัง Support ทรายอยู่ หรือว่าก่อนซื้อสินค้าในร้านค้าเนี่ยมันก็จะบอกอีกครั้งหนึ่งว่าการซื้อครั้งนี้จะไปช่วย Support ใคร สามารถใช้ได้ทั้งการซื้อ skin Pickaxe Emote Glider skin ปืน แพ็คต่างๆ หรือแม้กระทั่งการเปิดลามาใน Save the World และถ้าเกิดว่าใครอยากจะ donate ผ่านช่องทาง True Money ก็สามารถ donate ผ่านเบอร์ที่อยู่ทางด้านขวาบนของจอได้เลยนะคะ